เอาละครับ สวัสดีด้วยนะครับเหมียวยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox นะครับผมคลิปที่แล้วนะฮะ Shortest Answer Win นะฮะ ใครตอบได้สั้นที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะครับ รอบนี้ตรงกันข้ามครับ Longest Answer Win ครับ ใครตอบยาวที่สุดจะเป็นผู้ชนะนะฮะ มาเลยครับ เริ่มเลยฮะ อันนี้เพิ่งมาใหม่ด้วยนะครับ ผมจะต้องเอาชนะให้ได้ map นี้ อ๋อ ผมก็นึกอยู่ว่า เอ๊ะ พอพิมพ์ยาวๆแล้วมันจะมันจะเอาชนะกันยังไงนะ อ๋อ นี่ไง น้ำมันจะท่วมขึ้นมาเรื่อยๆฮะ ถ้าแบบเราพิมพ์ยิ่งสั้นเนี่ย น้ำก็จะท่วมขึ้นมาเร็วขึ้นนะฮะ ดังนั้นเราต้องพิมพ์ยาวๆไว้ก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรารอผู้เข้าแข่งขันทั้งสองท่านให้เสร็จก่อนนะฮะ อ้าวจบเรียบร้อยฮะ Next game ในอีก สิบห้าวินาทีนะฮะ เกมนี้นะครับต้องบอกไว้ก่อนเลยว่า อ่า ภาษาอังกฤษต้องแบบเยอะนิดนึงนะฮะ แต่ส่วนผมนั้นแทบโล่งเลย สมองแทบโล่งเลย ผมไม่เก่งอังกฤษ ผมบอกไว้ก่อน โอ้โหคำศัพท์ normal ก็พอมั้ง <laughs> normal ก็พอมั้ง เออ normal เถอะฮา hard ไปผมจะไปไปได้ อุ้ย name a brand of ที วี ชื่อไหนที่ยาวที่สุด Samsung S A M S U N G อ่า ผมว่านี่ยาวสุดแล้วอะ มา อุ้ย มีคนเท่ากันด้วยคำถามต่อไป Name something you sleep in จงบอกชื่อบางสิ่งที่ทำให้คุณหลับ โอ้โห bed ก็เป็นแต่ bed bedroom ได้ไหมเออ ขยายความมันต้องมีคำสร้อย <laughs> จะ bed อย่างเดียวไม่ได้ คนดูเขาตอบอะไรอะ Sleeping bag โอ้โห คิดได้ไงวะ Which person uh, uh which person you might go for advice ฮะ คืออะไรวะ ใคร ใครให้มาร์กแล้วกันอ่ะพี่มาร์ค <laughs> คือนึกไม่ออกจริง คนนั้นเขาตอบว่าอะไรอ่ะไซโอ้โห ไกลมากอ่านไม่เห็น Name something that provide you light when it's dark. Lighting lighting อ่ะ lighting ได้ไหม L I G S T N I N G ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ไออาร์ อุ้ยทันไหมไม่ทัน ไม่ได้เหรอ Moon flash off flashlight เออว่ะ Top Roblox game <laughs> คิดอะไรไม่ออกบอกดอไว้ก่อน เอ้าไม่ได้ด้วย โอ้น่าจะแพ้แน่เลยดูทรงแล้วเฮ้ยมีหินด้วยขอดูหินดิ หิน โอ้โห หินเสียตังค์อีก <laughs> เออ Robux Robux ทันไหม Robux ไม่ทัน เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ ยังไม่จมครับ ยังไม่จม ผมยังอยู่ดี Can you give something that it made of milk อ่าจงบอกอะไรอาจจะอ่าที่สามารถสร้างนมได้ อ่าทำนมทำนมที่ทำจากนมได้ เค้กเค้กอ่ะ อุ้ยแต่ผมนึกนึกอ้าวไม่ได้เหรอเฮ้ยผมนึกไม่ออกจริง ชีสเออว่ะชีส ผมแพ้แล้วครับ <laughs> เกมนี้ต้องแม่นอังกฤษนิดนึงนะฮะ <laughs> พร้อมครับ รอบนี้มี ห้า คนนะฮะ Next game ในจะเริ่มอีก สาม สอง หนึ่ง ไป normal normal พอ normal พอ <laughs> อย่า hard เลย easy ก็เดี๋ยวมันจะง่ายไป พูดว่าผมอยู่ริมเลยวะวันนี้ผมก็อยากอยู่กลางนะ What can you find on the beach? Volleyball ได้ไหม Volleyball เอ้ยสี่บล็อกอ๋อแค่นี้เหรอ อ๋อหรือผม อ๋อ ได้แค่บอลใช่ไหมวอลเล่ไม่ได้ใช่ไหม บอกบอกไว้ก่อนอ่ะทำไมคนกลางไม่นี่วะ Name a country with a lot of ice ชื่อประเทศที่ อ่า มีน้ำแข็งมากที่สุด อ่า ประเทศอะไรวะ ขอนึกก่อน ออสเตรเลีย อ่า อู้เดี๋ยวผมพิมพ์ไม่ทัน ไอซ์แลนด์ เออว่ะ ไอซ์แลนด์ก็ได้นี่ว่ะ Name something Associated with wishes magic อะยังไงก็ต้องต้องได้ไปก่อน คนคนนั้นเขาไม่พิมพ์เลยเหรอ Top Roblox เกมเอาเยี่ยวเหรออ่า Robux โด Robux เอ้ยไม่ใช่ผมพิมพ์ผิดเดี๋ยวเดี๋ยว Robux เอ้ยเดี๋ยวชื่อเกมอะไรวะทำไมมีคนตอบได้วะ เอานี่ไง Robux ผมพิมพ์ผิด อ๋อ B L O X นี่หว่า <laughs> มา What are some sport that involve water? Swimming ป่ะ Swimming เอ๋ขยายหน่อยขยายหน่อย โอ้โห แต่ผมแบบ อายา reason จะบอกเหตุผลที่ทำไมที่ทุกคนต้องวิ่ง exercise ออกกำลังกาย E X E R C I S E โอเค ออกกำลังกาย มีคนได้ไหมคนอื่นเขาอะไรอ่ะ ผมมองไม่เห็น What is the object that tell the time? นาฬิกา นาฬิกา watch เขียนไงวะ time piece เอา time piece ก็ได้ เอามา time piece E E C E อุ้ยไม่ทัน อายา อุ้ยผมยังอยู่อยู่เนี่ยปิม ผมบอกแล้วปริม <laughs> What are some holiday where you can dress up? คุณจะไปทำอะไรที่ไหน เต็นท์ <laughs> ผมคิดอะไรไม่ออก holiday วันหยุดจะไปทำอะไร holiday วันหยุดทำอะไร travel อ่าผมพิมพ์ไม่ทัน โอ้โห ศัพท์ต้องยาวจริง ผมคิดไม่ออกเลยอะ <laughs> อย่างน้อยผมต้องเอาสัก win ให้ได้อะเกมเนี้ย <laughs> ผมต้องเอาสัก win ให้ได้ขอ easy มั้ง <laughs> มาครับรอบนี้ อุ้ยผมอยู่กลางว่ะ อุ้ยผมอยู่กลางเลยรอบนี้ Name something you wear on your feet. Shoe รองเท้าอ่ะ sock sock อ่ะ sock ก็ได้อ่ะ อุ้ยพิมพ์ผิด S O C K sock เอออุ้ยเกือบไม่ทัน Name a two D geometric shape เดี๋ยวนะ ถ้าผมจะไม่ผิด ตอนที่เล่นเกมคำสั้นอ่ะ มันมีคนตอบว่า circle เว้ย <laughs> ว่าเอา circle นี่แหละง่ายดี อุ้ยลูน่าไปไกลมาก ศัพท์อะไรวะหน้ายาวมากโอ้โหโอ้โหคิดได้ไงวะน้า Name a famous video game character Mario <laughs> ง่ายไปกัน Mario เฮ้ยคิดไม่ออกจริง What do you shake before using? อะไรที่ควรเขย่าก่อนดื่ม milk ได้ไหมนม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ผิด R M I L K เอ้ย milk บูลูน่าเก่งมากอ่ะอ้าวมีคนออก <laughs> มี medicine โอ้ไอ้นี่ยา What are the type of season? ฤดูร้อน spring อ่ะ spring ก็ได้อ่ะ spring spring เอออย่างน้อยก็ได้ ตอนนี้ผมเป็นอันดับสองเลยนะ <laughs> Name an outdoor activity. Outdoor activity camping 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 เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เจ็ดบล็อกฮะอ่าคนดูครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ คนดูทางโน้น <laughs> อ๋อปลาเสียบโอ้โหคิดได้ไงวะ Name an animal that has horn. อ่าอุ้ยเดี๋ยวนะผมคิดอะไรไม่ออก deer กวางไป เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวมีคนเป็นคนช่วยไหม Dance <laughs> เดียนแดดอะไม่ได้เอ้ยผมคิดไม่ออก อ่า อันโอ้โหสับยานี่ขนาดเอาง่ายแล้วนะ จงบอกเหตุผล You wake up in the middle of กลางคืน อ่าฝันร้าย nightmare nightmare N I G H T M A R E เออ nightmare เอาดิเก้าบล็อกฝันร้ายไง จงบอกเหตุผลทำไมคุณถึงตื่นกลางดึกนะฮะ อุ้ยนั่นก็ได้ nightmare เหมือนกันว่ะสูสีกันมาก Tell me the most important meal of the day จงบอกอ่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอาหาร of the day French fry แล้วกันอุ้ยผมจะพิมพ์ทันไหมเนี่ย ไม่ทันผมพิมพ์ไม่ทัน Breakfast อ๋อเออว่ะลูน่าชนะยออ่ะเก่งมากอะเก่งจริงที่ผมเล่นตั้งนานแล้วผมได้ที่สองเลยแต่ win ศูนย์ <laughs> Let's go easy พอ <laughs> อย่า normal เลย normal ยากไป คิดไม่ออก ผมต้องชนะเกมนี้ให้ได้ Name an animal that move very slowly snail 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 ก็ได้เอ้าเออโหยังได้อยู่ได้อยู่ snail snail แต่คนอื่นเขาตอบอะไรวะ ยาวจัง tortoise elephant เออ elephant ก็ช้า Name อ่า ทู ดี geometric shape จะบอกสิ่งที่เป็นรูปร่าง สอง มิติ คิดแล้วไม่ออกบอก circle ไว้ก่อนครับ Name a part of the body อ่าจะบอกที่อ่าจะบอกส่วนของ ตัวงั้นเหรออ่า arm arm ไปก่อน <laughs> คิดไม่ออกจริง เอ้ยทำไมลืมเพิ่มตัว S ลืมเพิ่มตัว S ว่ะ โทษที hand เออว่ะ heart เออ heart ก็ได้ อ้าว ออกไปแล้ว When a kid need help who might they ask parents พ่อแม่ครับ E N T อ่า เมื่อไหร่ที่อ่าเด็กต้องการที่จะช่วยเหลือนะฮะ ใครที่จะสามารถช่วยเขาได้นะครับผม Name one thing you would find in the pencil case อ๋อกล่องปากกา อะไรวะจะบอกบางสิ่งที่อยู่ใน pencil case ก็ pencil ไง เอ้าไม่ได้เหรอ pencil เลยได้ไหม pencil <laughs> ง่ายๆเลย ก็ pencil อ่ะ เออ ผมนำอยู่นะตอนนี้ What would you find in a haunted house อ่า คุณจะสามารถเจอหาอะไรในบ้านผีสิงแห่งนี้ได้นะครับ ผมบอกได้คำเดียวว่า ghost ครับ <laughs> S ด้วยอะแถมแถมแถมอือต้องมี S การมี S ที่ช่วยได้เหมือนกันนะ เออ ghost ผีหลายตัวไง เฮ้ย ผมนำ ผมนำไอชาได้ไงวะเนี่ย When do kids close their eyes เมื่อเด็กปิดตา คืออะไรวะ เมื่อไหร่ที่เด็กจะปิดตา sleep ไง sleeping sleeping เออ เมื่อไหร่ที่เด็กจะหลับตาก็คือ sleeping ก็คือการนอนหลับนั่นเอง มา มาครับ เออ ชนะ ชนะแบบงง <laughs> เขาไม่เล่นกันเหรอเอ้ย รอบนี้ผมชนะแล้ว เย้โอ้ผมเล่นหลายรอบมากกว่าจะชนะได้แบบ <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะทำไมหุ่นผมมีตั้งสองตัวไว้ตรงนั้น เฮ้ย ผมขอชนะสองตาติดได้ไหม มีความเป็นไปได้ไหม Name something that you do when you get home from school. Homework ไง homework อ่าอุ้ยลืมลืมพิมพ์ตัว S <laughs> homework ครับ การบ้าน ก็คือเราจะได้อะไรกลับบ้านนะฮะ จากโรงเรียน นั่นคือการบ้านนั่นเอง ตรงนู้นก็พิมพ์ว่าอะไรอะ homework เหมือนกันปะ What are the things you see in the classroom? คุณจะเห็นอะไรใน อ่า classroom blackboard อะ blackboard B O A R D เฮ้ย ได้ด้วย <laughs> blackboard ได้ด้วยว่ะ อุ้ย อุ้ยแต่คนอื่นยาวมากเขาเขาพิมพ์ว่าอะไรอะ whiteboard อุ้ยใกล้เคียงใกล้เคียง ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ What snack ขนมอะไรที่ do you usually eat at the movie? Popcorn popcorn C O R N S ต้อง S ด้วยนี่ <laughs> เอ้าไม่ได้นี่หว่าได้ได้แค่ป๊อปคอร์นเฉยๆผมนำอยู่นะตอนนี้นำแบบนำนำริ้วอยู่นำริ้วอยู่ สู้ๆนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะเหมียว Name something people do while watching firework. คนเราอ่า standing <laughs> standing ยืนเฉยๆนั่นแหละ เอา stand ได้แค่ stand เฉยๆ watching ก็ watch เออ watching ก็ได้นี่หว่าทำไมผมไม่ได้ไม่เอาดีวะ Dream stand smile ยิ้ม <laughs> Month in the year เดือนในปีนี้ อะไรที่ยาวที่สุด December September December โอ้ผมคิดได้ December วะ <laughs> ที่จริงจะบอกว่า September เอ้ยเดี๋ยวนะพฤศจิกายนมันคือเดือนอะไรวะ November November ก็เท่ากันอยู่ดี มันมียาวกว่านี้แต่ผมนึกไม่ออก Where do kids no อะไรอ่ะ nowadays spend of their time? Candy ขนม ไม่รู้ เอ้า คืออะไรวะ เขาทำแล้ว playing game อ๋อโหยาวมาก นำไปเลยอ่ะ Name a type of building what it seem to be called อ่า always seem เดี๋ยวนะ เพนกวินผมว่าเอาเพนกวินอีก <laughs> ซันต้าดีกว่า save ก่อน save ก่อน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมพิมพ์ผมพิมพ์ผิด S A N T A ซันต้าอ้าวไม่ใช่อ้าไม่มีใครพิมพ์ได้เลยครับ <laughs> ไปแล้วครับ ตกรอบไปแล้วครับหนึ่ง Name something that has root อ่าราก tree tree <laughs> คิดอะไรไม่ออกบอก tree ไปก่อน อุ้ยข้างๆก็ไปไกลแล้วว่ะอุ้ยก็แซงผมแล้ว What do you check before using medicine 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 มีคนพิมพ์จำได้ <laughs> จำได้ว่ามีคนพิมพ์จำได้ว่ามีคนพิมพ์ อุ้ย ยังตามทันอีกเนาะไหนดูซิเขาพิมพ์ว่าอะไร มิลเชคโอ้โหมิลเชคยาวกว่า โอเคครับ ต่อไป What do you miss about school? Homework <laughs> อะไรเอาไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว homework <laughs> ได้ไหมไม่ได้เหรอ อ่า อุ้ยผมคิดไม่ออกจริง ผมคิดไม่ออกจริง โอ้ย โอ้โห แพ้เลยครับแม่นิดเดียวเองนิดเดียวแม่ตอนแรกนำริ้วตอนนี้โดนแซงจนแพ้เลยครับอ่ะผมว่าผมว่าเอาแค่นี้ก่อนดีกว่าชนะตาหนึ่งผมก็ดีใจแล้วมีขึ้นตรงตรงแท่นอันดับอะ <laughs> ทั้งสองคนแค่นี้ผมก็ดีใจแล้วได้วินหนึ่งแล้วโอเคครับถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับอย่าลืมกด subscribe กดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย